น้ำหัวครับ พอได้ครับรังนี้ ไม่ถือว่าใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ พอได้พอได้ อ่ะดูกันอีกรอบนึงครับชัดๆครับ นี่ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suraphong Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับผม มาตีมิมนะครับ ในขณะที่ออกตรวจพื้นที่นะครับผม ได้เจอมิมหลังนึงนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ หลังใหญ่มากเลยนะครับนู่นนะครับผม ก็เลยจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม ไหนๆก็มาเจอแล้วนะครับผมก็เอาเลยเนาะช่วงนี้น้ำหวานก็กำลังดีนะครับ นี่นะครับ เป็นเส้นทางออกตรวจผมพอดีเนาะนี่ครับผม ขี่รถผ่านมาก็เจอพอดีเลยครับโหหลังใหญ่มากเลยครับนู่น เดี๋ยวเราคอยมาลุ้นน้ำหวานกันอีกทีนะครับผมตอนนี้รังเริ่มแตกแล้วนะครับ น่าจะดุอยู่ครับผมรังเริ่มแตกออกมาแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวผมทำครบก่อนครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ทำครบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจุดครบนะครับผมเดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับ ไฟไม่ติดครับผมไฟดับ นี่นะครับผม น้ำหัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับน้ำหัวเล็กๆรังนี้ นี่ครับ รังใหญ่ครับแต่น้ำหัวไม่ค่อยใหญ่ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเขี่ยให้ดูครับ ครับ ดูน้ำหัวครับ หนามเยอะมากนะครับ มันเกาะอยู่กับต้นหนามเล็บแมวครับผม หลัง เนี่ยมีแต่หนามเล็บแมวทั้งนั้นเลย รังไม่ค่อยใหญ่ ครับแต่ก็พอได้ครับผมพอได้อยู่ นี่นะครับ นี่ ดูกันใกล้ๆนะครับผม นี่ น้ำหัวครับ พอได้ครับรังนี้ ไม่ถือว่าใหญ่เท่าไหร่แต่ก็ พอได้พอได้ นี่เด้อพี่น้องเลย น้ำมิ้มจากธรรมชาตินะครับ เดือนสามเดือนสี่แล้วเนาะเริ่มมีน้ำเต็มคอนเต็มหัวแล้วครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ทำการตัดแล้วนะครับ ดูกันอีกรอบนึงครับชัดๆครับ นี่ ดูกันชัดๆครับผม โอเคครับ หลุดเลย นี่นะครับผม หัวน้ำดีมากๆเลยครับ หมวกหลุด นี่ ยังไงครับ ดูฝั่งนี้ นี่ครับผม หัวน้ำอย่างเยี่ยมเลยครับ สุดยอดเลยครับผมแต่โอ้โหอยู่กับหนาม หนามปักมือเต็มนะครับ โอเคนะครับผมเยี่ยมครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ